อดีตนายทหารเรือผู้นี้ตระเวนหาซื้อและเช่าบูชาเหรียญรุ่นภาพเก่า รวมทั้งรูปปั้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความชื่นชอบ ซึ่งปัจจุบันมีเหรียญอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ ซึ่งแต่ละเหรียญเป็นที่ระลึกตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน และภาพเก่าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงผนวดและทรงปืน ภาพเหล่านี้หาดูได้ยากมาก เขาบอกว่านี่เป็นความสุขที่สุดในชีวิต
ผมเดินทางมาถึงที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ มาดูที่บ้านของอดีตนายทหารท่านหนึ่งที่ตามข่าวเนี่ยบอกว่าสะสมภาพเหรียญและรูปปั้นขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไว้เต็มบ้านไปหมดนะครับ เดี๋ยวพามาพิสูจน์กันครับว่ามีจริง ๆ หรือเปล่านะครับ วันนี้มาพบกับพี่หมูนะครับ เรือตรีธนาธิปมีไมตรีจิต สวัสดีครับพี่หมูครับ
ครับ
เดี๋ยวพาเข้าไปดูหน่อย
ครับเชิญเลยครับ
ว่ากันว่าเต็มบ้านเลยจริงไหมครับพี่
ครับก็ ต้องเข้าไปดูครับ
อ้าวเข้ามาดูกันครับ
ต้องเข้าไปดู
พาเข้ามาดูข้างในแล้วจริงอย่างที่เขาว่าจริงๆครับมีทั้งภาพมีทั้งเหรียญมีทั้งรูปปั้นนะครับแต่ละอันนี้สวยงามทั้งนั้นครับพี่ครับทั้งหมดเนี่ยมีกี่เหรียญยังไงบ้างนะครับ
ตอนนี้ที่นับคร่าวๆได้นะก็ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าเหรียญ
หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ
หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ
โอ้โหเริ่มต้นสะสมมากี่ปีครับพี่
ประมาณเก้าปีครับ
เก้าปีนะ
ประมาณเก้าปี
จุดเริ่มต้นนี่ยังไงอะครับผมเหรียญแรกที่ได้มานี่ยังไงจำได้ไหม
ก็ เหรียญแรกรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญทรงผนวด
ครับ
เป็นเหรียญทรงผนวดที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยต้องการมาก
อืม
นะเพราะเป็นเหรียญที่ผ่านพิธีปลุกเสกใหญ่
เมื่อเก้าปีที่แล้ว
เมื่อเก้าปีที่แล้ว
อันนั้นคือเหรียญแรก
เหรียญแรก
อันที่หายากที่สุดแล้วเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันยากเย็นยังไงกว่าจะได้มาซึ่งเหรียญนี้ครับ
ครับ
อืมอันนี้เหรอ
มีมีอยู่เหรียญนึงเนี่ยฮะเขาเรียกเหรียญบรมบรมราชเหรียญสนทนาธรรมฮะ
ครับผม ครับ
เหรียญสนทนาธรรมรัชกาลที่เก้าสนทนาธรรมกับ พระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช
ครับ สมเด็จพระสังฆราช
อ้าวเหรียญนี้ไปได้มานี่ยากยากเย็นมาก
ฮะ
ตามแล้วตามอีกเป็นเดือนเดือน
ครับ
นะป่าเจ้าของจะให้
อืม
ครับแรกๆเราก็โทรไปนะโทรไปถามเหรียญยังอยู่ไหมเก็บไว้ไหมสนใจจะปล่อยไหม
ครับ ครับ
ก็ไม่ปล่อย
ฮะ
นะจนเราก็ต้องเข้าไปหาไปพบด้วยตัวเองดีกว่าเห็นหน้าเห็นตากัน
ครับ อืม
นะก็จะได้เอ็นดูเราบ้างนะพอไปแรกๆก็ไม่ได้ไปบ่อยๆนี่ไปจนอ่อนใจ
ครับ ไปกี่รอบครับพี่
ก็ สามสี่รอบอะ
สามสี่รอบ
สามสี่รอบกว่าจะได้มา
ตื้อสุดๆอืมคนอื่นเขาตื้อสาวตื้ออะไรกันเราตื้อเหรียญนี่แหละ
ตื้อ ตื้อเหรียญครับผมตื้อเหรียญ
ฮะ
ครับ
อยากได้มาซึ่งเหรียญนี้ให้ได้
อยากได้ครับ
อืมสุดท้ายได้มาดีใจแค่ไหนครับตอนนั้น
สุดท้ายได้มาดีใจมากครับ
อืม
นะเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญสร้างน้อยครับสร้างน้อยเป็นเนื้อเงินนะเนื้อเดียวเลย
ครับ อื
นะผมก็คิดว่าจะเก็บไว้
ม
ไว้ใช้ไว้ใส่เอง
ครับแล้วเหรียญที่มีค่ายิ่งใหญ่แล้วหวงที่สุดอะเหรียญไหนครับพี่
น่าจะเป็นเหรียญทรงผนวดอีกแล้วครับ
อืม
เหรียญทรงผนวดเหรียญนี้เป็นเหรียญทรงผนวดเนื้อเงินครับสร้างน้อย
ครับ
ครับ
อันไหนครับพี่ชี้ให้ดูเลยครับ
เนี่ยเหรียญทรงผนวดเหรียญเล็กครับ
อืม ครับแล้วได้มาอย่างไงครับเหรียญนี้
เหรียญนี้ผมได้จากนายทหาร ยศพันโท
ครับ
ครับพอดีไปงานประกวดพระตามที่ต่างๆก็ไปเห็นก็เช่าบูชามา
อืม
ครับ
อืมครับผมก็ได้มา
ได้มา
หวงมากภูมิใจมาก
ห่วงครับมี หลายๆท่านสนใจอยู่แต่ผมก็ไม่ไม่ให้บูชาเพราะว่าห่วงมากหาไม่ได้ละ
ครับ กระซิบหน่อยเขาเขาเสนอราคาไหมว่าเท่าไหร่ยังไง
เสนอครับก็
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้าหกหมื่น
ห้าหกหมื่นไม่ปล่อยเลย
ไม่ปล่อยครับ
ไม่มีวันผมให้หนึ่งแสนวันนี้
ไม่มีวัน ไม่ให้ครับ
ไม่ให้นะ
ไม่ให้ ขอเก็บไว้
<laughs> ครับผม
ให้ลูกให้หลานครับ
อันนี้เป็นเริ่มจากเหรียญถัดมาเป็นเรื่องของรูปปั้นอ่ะพาไปดูรูปปั้นหน่อยครับพี่
ครับ
โหยแบ่งเป็นสัดส่วนเลยนะ
ครับ สองพระองค์นี้จะเป็นรูปปั้นที่สร้างจากประเทศอิตาลี
ครับ
สร้างจากประเทศอิตาลี
อืมก็จะมีกลิ่นไอของรูปปั้นจากอิตาลีอยู่เลย
ครับ ครับครับจะสวยฮะผิวพรรณอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นการฉีด นะฉีดเข้าไปในเนื้อเนื้อเซรามิกนะจะมันสวยนะฮะรู้สึกว่ากองทัพเรือสร้างเนี่ยผมก็เลยก็รักเป็นพิเศษเหมือนกัน
ครับ อืม อ๋อ คือพี่หมูเนี่ยเป็นทหารเรือ
ทหารเรือ
อดีตทหารเรือ
ครับอดีตทหารเรือ
อืมแต่ก็มีใจแล้วก็หัวใจเนี่ยมอบให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อืมครับพี่ เหรียญเนี่ยเก้าปีรูปปั้นเนี่ยเริ่มสะสมมากี่ปีแล้วครับ
รูปปั้นนี้น่าจะหลังเหรียญ
ครับ
นะฮะน่าจะประมาณ สี่ปีหลัง
สี่ปีหลัง
นะฮะสี่ปีหลังสะสม
มีกี่รูปปั้นครับตอนนี้
ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี่ประมาณเกือบห้าสิบรูปปั้นฮะเกือบห้าสิบพระองค์
เกือบห้าสิบนะอืม อืมครับผมมีพระองค์ไหนที่รักที่สุด
ครับ ด้านด้านนี้เลยครับ
อ้าวเดินเข้าไปดูกันโอ้โหคุณผู้ชม พามาดูข้างหลังนี่ครับ
ครับ
อืม
พระบรมรูปองค์นี้ที่รักมากที่สุด
ครับ
รักมากที่สุดนี่ก็ ก่อนที่ผมจะได้ท่านมาเนี่ยผมเมื่อก่อนสะสมเครื่องรางนะก็มีพี่อยู่คนหนึ่งเขา
ครับ
ก็บอกเขามีรูปปั้น สนใจไหมก็บอกว่าสนใจเขาก็เอามาให้ดูที่ทำงาน นะผมก็เลยบอกชอบก็เลยตัดสินใจ แลก
อืม
เอาเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานแลก
ครับ
ครับ
อันนี้อันข้างๆนี่ผมไม่มีความรู้นะพี่ช่วยอธิบายหน่อย ผมชอบแบบเนี้ยอืม
ครับ องค์นี้เอ่อเป็นเซรามิกจากประเทศจีนนะครับ
ครับ
ฉลองพระองค์เต็มยศ นะฮะจะมีสอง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 พระองค์นะซ้ายขวา
อืม ครับ อืมผมชอบฉลองพระองค์แบบนี้เพราะว่าดูท่านสง่ามาก
ท่านสง่าครับ
อืมรักมาก
รักมาก
อืม
ผมก็ถือว่า อยู่ต่อหน้าพระพักตร์หรือว่าพระรูปปั้นหรือเหรียญเนี่ยเหมือนผมได้เข้าเฝ้าท่านนะครับ
ครับ อืม
เหมือนครับผมก็นึกถึงว่าผมก็เหมือนกับไปเข้าเฝ้าท่านนะฮะ
อืมครับผมนอกจากรูปปั้นหรือว่าเหรียญที่มีรู้สึกเหมือนได้เข้าเฝ้าแล้วเนี่ยเคยได้เข้าเฝ้าจริงๆไหมครับพี่
เอ่อผมตั้งแต่เกิดมานี่ยังไม่เคยเลยครับ
ยังไม่ได้โอกาส
ยังไม่มีโอกาสเลยแต่
คือบ้านเราก็อยู่ไกลด้วยอยู่เชียงใหม่ด้วย
มันอยู่ไกล ครับ แต่ก็เราก็มา
อืม
ปรับเปลี่ยนซะทางเนี้ย นะก็สะสมท่านเนี่ยเจอที่ไหนผมก็เช่าบูชาหรือว่าแลกเปลี่ยนกับเพื่อนฝูง
อืม
ครับ
อืมครับผมมีคนเข้ามาชมบ่อยไหมครับเนี่ยใน
ก็
นิทรรศการเล็กๆของพี่นะครับ
แค่ที่แกลเลอรี่นี้ก็ถ้าเปิดเนี่ยเขาก็เข้ามาชมนะแต่ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้เปิดบ่อย
ครับ
นะเพราะว่าไม่มีใครมาดูแลแล้วก็ผมก็ไม่อยากให้ใครเข้ามาช่วยดูแลนะเพราะว่าเราบางทีเหรียญเยอะอย่างนี้เราก็อาจจะ
อืม ครับ
มองดูไม่ทั่วถึง
รายละเอียดถ้าเกิดตกหล่นไปบางทีไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับ ตกหล่นไป ไม่รู้เหมือนกัน
อืมกลัวบ้างไหมเนะพี่กลัวจะมีใครมาทุบมาตีเอาของไปบ้างไหม
ครับ ก็มี ในตำรวจนายทหารผู้ใหญ่ที่เข้ามาชมที่เนี่ยก็แนะนำผมในเรื่องการติดตั้งกล้องวงจรปิดอะไรต่างแต่ผมบอกว่า
ครับ
ไม่ต้องติดหรอกครับเพราะด้วยบารมีท่านเนี่ยไม่มีใครมาคิดทำอะไร
ครับ อืม อืม
ผมเชื่ออย่างนั้นนะ
เชื่ออย่างนั้น
ครับ
ครับผมอ้าวนอกจากเรื่องของการบูชาเรื่องของเห็น รูปปั้นที่สวยงามแล้วพระราชกรณียกิจพระราชดำรัสที่พี่ยึดพระองค์ท่านมาเป็นแบบอย่างเนี่ยมีเรื่องไหนบ้างอะครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
นะก็เรา อยู่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ร่ำรวยนะก็ยึดแบบพระองค์ท่านมีการกินอยู่ตามอัตภาพ
ครับ
นะฮะไม่ได้ไปฟุ้งเฟ้อนะหรือว่าจะต้องไปซื้อนู่น ไป หาของแพงๆหรืออะไรนะ
ครับ
มาเราเราก็อยู่ตามอัตภาพก็ยึดถือเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็ได้ผลนะ
อืม ได้ผลนะ
ได้ผลครับ
ชีวิตมีความสุข
มีความสุขนะ
ไม่ได้มีความสุขเฉพาะเวลาได้เห็นรูปปั้นได้เห็นเหรียญ
ครับ ก็มีความสุขเรื่อง
คำสอนพระองค์ท่านนำมาปรับใช้ชีวิตเราก็มีความสุขด้วย
ครับคำสอน ใช่ครับ
อืมครับผม
ก็มีความสุขครับ
อืมนี่นะครับช่วงนี้เนี่ยที่ผมมาสัมภาษณ์พี่เนี่ยจะออกอากาศก็ใกล้กับช่วงวันพ่อพอดีอยากจะให้พี่พูดถึงพระองค์ท่านหน่อยครับคุณงามความดีทุกสิ่งทุกอย่างพูดให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจนิดนึงว่าเราเนี่ยที่รักพระองค์ท่านมากขนาดเนี้ยเพราะอะไรอะครับ
ในส่วนตัวผมก็ นับถือท่านนะ เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจอะไรต่างๆที่ท่านทำไว้เนี่ยต้องหกสิบปี นะผมดูแล้วท่านเหนื่อยมากนะ ให้นะแล้วก็สร้าง สาธารณประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างให้ประชาชนเท่านั้น
ครับ อืม
นะท่านไม่ได้ให้ใครเลยนะท่านให้ประชาชน นะให้มีการกินดีอยู่ดี นะแล้วก็ทุกคนก็มีความสุขนะตรงนั้นที่ผมผมผมมองดูว่า
ครับ
เป็นเป็นสิ่งที่ ที่ที่มองเห็นนะนะที่มองเห็น
อืมอืมครับผมเป็นความสุขที่มี
ครับ
ครับอ้าวเนี่ยนะครับก็วันนี้ขอบคุณ พี่หมูมากๆนะครับที่เปิดนิทรรศการเล็กๆย่อยๆแต่ว่ามีคุณค่ามีความหมายมากมายเหลือเกินนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับครับยินดีครับ
ชวนเธอมาดู มาดูห้าเช้าข่าวดี